สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ทีมฟอร์มที่ร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาว ล่าสุดเปิดรังเซนต์เจมส์พาร์ค อัดแอสตันวิลล่าเบาะเบาะสี่ประตูต่อศูนย์ความจริงมันควรจะเป็น หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ด้วยซ้ำไป และสิ่งที่เป๊ป กัวเดียล่ากุนซือแมนซิตี้เคยคิดเอาไว้มันอาจจะกลายเป็นจริงในเร็ววันนี้เลยนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อน ชื่นชอบแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับ สิ่งที่เป๊ปคิดเอาไว้ ส่อแววกลายเป็นจริงในเร็ววันครับย้อนกลับไปไม่นานมานี้ฮะ ก่อนเกมที่นิวคาสเซิลจะลงสนามเจอกับแอสตันวิลล่า เป๊ปนายใหญ่ของซิตี้เคยพูดเอาไว้นะครับ เขาพูดถึงนิวคาสเซิลแบบชัดเจนตรงไปตรงมา เขาบอกว่านาทีนี้นิวคาสเซิลอยู่ในพื้นที่ top four แล้ว มันเป็นสัญญาณบอกอะไรหลายๆอย่างว่านิวคาสเซิลทีมนี้เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ มากไปด้วยพัฒนาการ และความกล้าหาญของทั้งกุนซือและลูกทีมของเขา เป๊ปยอมรับเลยว่าผู้จัดการทีมอย่างเอ็ดดี้ฮาวชื่อชั้นอาจจะไม่ได้เป็นเบอร์ใหญ่ แต่เป็นผู้จัดการทีมที่ดี แล้วในวันที่เขามองนิวคาสเซิลลงเล่นเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ที่พวกเขาบุกไปควักสามแต้มได้ที่ลอนดอน เขาบอกว่านี่แหละชัดเลย เป็นนิวคาสเซิลที่ ประมาทไม่ได้อีกต่อไป เป็นนิวคาสเซิลที่มองข้ามไม่ได้อีกแล้ว การจัดการบริหารทีมในช่วงเกมนั้น มันทำให้เป๊ปค่อนข้างที่จะเหวี่ยงสายตาไปมองที่นิวคาสเซิลแบบเต็มๆ เพราะแนวรับของนิวคาสเซิลสามารถจัดการแฮร์รี่เคนซนฮึงมินได้ แล้วก็มีกลยุทธ์มีวิธี ในการที่จะยิงประตูคู่แข่งด้วย แล้วที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับ นอกเหนือจากคุณภาพในการเล่นความกล้าหาญของตัวนักเตะ การจัดการกึ๋นของเอ็ดดี้ฮาว นิวคาสเซิล ปีนี้เป็นปีที่คาดหวังสูงได้ครับเป๊ปคิดแบบนั้น เขาบอกว่านี่คือทีมที่ไม่ต้องมาเสียสมาธิหรือภาวะพะวงที่จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนตัวผู้เล่นเหมือนหลายๆทีม นิวคาสเซิลสามารถใส่เต็มกราฟ ในทุกๆเกมของพรีเมียร์ลีกได้ ลงเล่นแบบเต็มๆเลยสัปดาห์ละหนึ่งแมตช์ มาเลยทำให้นิวคาสเซิลตอนนี้ค่อนข้างพร้อม กว่าหลายๆทีมเลยนะครับสำหรับที่จะโกยคะแนนในพรีเมียร์ลีกเก็บแต้มให้ได้เรื่อยๆเขาพูดมาประโยคหนึ่งซึ่งตอนแรกที่ฟังก็เฮ้ยจริงเหรอแต่เป๊ปบอกว่านิวคาสเซิลตอนนี้ก้าวขึ้นมาสู่การเป็นผู้ท้าชิงของพวกเขาเต็มตัว ต่อให้ว่าซีซั่นนี้จะได้แชมป์ หรือไม่ได้แชมป์ แต่บอกเลยว่าในระยะอันใกล้นี่แหละครับ นิวคาสเซิลจะเป็นผู้ท้าชิงรายใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อันนี้คือสิ่งที่เป๊ปพูดเอาไว้ก่อนเกมที่นิวคาสเซิลเจอกับวิลล่า สุดท้ายนิวคาสเซิลก็จัดหนักแอสตันวิลล่า แบบหมดจดครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่สองภาพรวมในเกมที่สาริกาดง ตบชนะสิงห์ผงาดแบบนิ่มๆสี่ประตูต่อศูนย์นั่นก็คือครึ่งแรกครับ นิวคาสเซิลยังไม่ได้มีภาพชัดเจนในเรื่องของการเป็นผู้ชนะ ดูลนลานนิดๆดูเปิดช่องว่างให้แอสตันวิลล่าเข้าทำหน่อยๆแล้วก็เกือบด้วยนะครับเกือบโดนก่อนด้วย แต่สุดท้ายแล้วแดนเบิร์นแนวรับของนิวคาสเซิล ยังคงต้านทานเอาไว้ได้ไม่เสียประตู ในขณะที่นิวคาสเซิลเอง ก็ยังหาจังหวะจะจะแจ้งแจ้งไม่ได้มีความต่อเนื่อง จนกระทั่ง มาได้ลูกแฮนด์บอลจากแอชลีย์ยัง ลูกนั้นก็เข้าตากรรมการทุกคนได้เห็นว่าบอล ไปชนแขนของทาง แอชลีย์ยังจริง จนกระทั่งได้จุดโทษแล้วเป็นจุดโทษที่ยิงเข้าไปเฉียบขาดของคาราวิสันยิงยัดไปตรงกลางเลยครับคือวัดใจตัวผู้รักษาประตูของทางวิลล่าเต็มๆสุดท้ายทำได้พอทำได้ปุ๊บปลดล็อกความกดดันทันที พอจบครึ่งแรกนิวคาสเซิลนำ หนึ่งศูนย์ กลับเล่นครึ่งหลังมันเป็นครึ่งหลังที่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพอย่างแท้จริงของนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลเล่น แบบเป็นตัวเองครับเล่นเกมรุก ใส่เต็มที่เปลี่ยนไปด้วยจินตนาการ มากไปด้วยไอเดียต่างๆในการเข้าทำ มีช็อต หนึ่งสอง เล่นชิ่ง หนึ่งสอง นะต่อด้วย สาม สี่ ห้า จบด้วยการทำประตูจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้ก็สุดแล้วแต่แต่มีการเข้าทำที่ชัดเจนและน่ากลัวนิวคาสเซิลสร้างโอกาสได้อย่างมากมาย แล้วหลังจากนั้นพอได้ลูกที่สองปุ๊บ แอสตันวิลล่าก็หยุดนิวคาสเซิลไม่อยู่ครับ โดนลูกสามโดนลูกสี่เกือบโดนลูกห้าลูกหก ถ้าหากว่าบอลไม่แม่นเสา และไม่แม่นคาน และไม่ยิงวืดวาดเองจากช็อตของคริสวูดแน่นอนครับลูกจุดโทษมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญซึ่งทุกๆทีม อยากจะมีจุดเปลี่ยนอะไรแบบนี้ ต่อให้คุณออกสตาร์ทแล้วไม่ดีแต่ถ้าคุณเจอจุดเปลี่ยนเมื่อไหร่ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเกมของคุณและนิวคาสเซิลก็เจอมันแบบนั้นครับ เลยทำให้ตอนนี้นะฮะ นิวคาสเซิลยังคงอยู่ในพื้นที่ของ top four แล้วก็มีแต้มไม่ห่างจากอาร์เซนอลไม่ห่างจากแมนซิตี้ อยู่ในเส้นทางที่มั่นคง เจอใครมีแต้มหนึ่งหรือสามไม่แพ้แพ้เกมเดียวคือลิเวอร์พูลแล้วมาโดนในช่วงทดเจ็บด้วยจากฟาบิโอกาบาโยนอกนั้น ทำผลงานได้ดีมีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นเก็บชัยชนะสามเกมรวดแล้วถ้าวัดเฉพาะในเดือนตุลาคม พวกเขาลงเล่นไปหกเกมชนะไปถึงห้าเกมเสมอหนึ่งแล้วตะบันประตูได้ถึงสิบหกลูกนะครับเสียไปเพียงแค่ สามลูกเท่านั้นเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนิวคาสเซิลเป็นทีมที่เก็บแต้มต่อหนึ่งเดือนมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันหก เป็นต้นมานี่คือผลงานที่เฉียบขาดมากครับต้องยกเครดิตให้กับเอ็ดดี้ฮาวทีมงานรวมถึงนักเตะตัวจริงสำรองของนิวคาสเซิลทุกคน ที่รังสรรค์ผลงานได้ดีแบบนี้มันก็ไม่แปลกใจที่ตอนนี้ ทูนอาร์มี่แฮปปี้กันทั่วหน้าประเด็นข้อที่สามนะครับในวันที่นิวคาสเซิลต้องการใครสักคนยิงประตู คาลัมวิลสัน จะเป็นคนคนนั้นครับ ตอนนี้มาเลยมีการตั้งคำถามว่า คาลัมวิลสัน for England หรือไม่ จะติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกหรือเปล่า แล้วเกรซเซาเกตก็ดูด้วยนะฮะในเกมนัดนี้เขาต้องเห็นอะไรบางอย่างแหละ ว่าคาลัมวิลสันนาทีนี้กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นครับ โอเคทุกคนเข้าใจครับว่าคาลัมวิลสันก่อนหน้านี้เปราะบางเหลือเกินเจ็บง่ายมาก แต่คาลัมวิลสันฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ดูฟิตขึ้นดูเปรี้ยขึ้นมาเลยทำให้ผลงานเขาปังเหลือเกินครับช่วงนี้ฮะแล้วเกมล่าสุดยิงจุดโทษหนึ่งแล้วมีลูกโหม่งแบบเฉียบขาดหนึ่งลูกแล้วเกือบจะทำประตูได้เป็นลูกแฮตทริกของเขาด้วยนะครับในเกมล่าสุด ซึ่งในภาพรวมของคาร์ลวิลสันเป็นกองหน้าแบบหมายเลขเก้าธรรมชาติเป็นกองหน้าที่หาพื้นที่ได้ดีอันตรายในกรอบเขตโทษ แล้วยิงประตูได้ทุกรูปแบบ stat ส่วนตัวของคาร์ลวิลสันบอกเลยว่าเฉียบมากครับจับบอล ยี่สิบแปด ครั้งสร้างโอกาสได้สองครั้งชนะลูกกลางอากาศได้หนึ่งครั้งผ่านบอลสำเร็จได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงของตัวเองเนี่ยห้าครั้งเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูสองลูกและยังมีหนึ่งแอสซิสต์ครับเขาสมควรจะติดทีมชาติอังกฤษได้แล้วหรือยัง กระสังเกตคุณเห็นหรือไม่หรือคุณไม่ได้มองแบบนั้นคุณยังมองว่าแทมมี่อับราฮัมรวมถึงอีวานโทนี่ยังเหนือกว่าคาร์ลวิลสันผมเชื่อ ว่าแฟนบอลนิวคาสเซิลมีคำตอบอยู่ในใจครับประเด็นข้อที่สี่นะครับนิวคาสเซิลมีนักเตะในประเภทที่ว่าทำให้กุนซือทำงาน ง่ายมากขึ้น คนคนนั้นก็คือโจลินตันครับ โจลินตันนักเตะชาวบราซิลที่เป็นมากกว่าชาวบราซิลนะครับ คือชาวบราซิลก็จะมีการเขาเรียกว่าเก่งเฉพาะด้าน คนนึงเป็นกองหน้ากับกองหน้า ปีกซ้ายกับปีกซ้าย สลับสับเปลี่ยนปีกขวาบ้าง แต่นาทีนี้โจลินตันถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ เป็นนักเตะในประเภทปิดทองหลังพระในแนวทางของเอ็ดดี้ฮาวอย่างแท้จริงเลยครับ เขาสามารถเล่นได้ทุกบทบาทที่เอ็ดดี้ฮาวต้องการ เกมล่าสุดเขาดันขึ้นสูง แต่เกมก่อนหน้าเขาไม่ได้ดันขึ้นสูงเขาอยู่ตรงกลาง เรียกได้ว่าเล่นได้แทบจะทุกตำแหน่ง หน้าเป้าก็ได้ หน้าต่ำก็ได้ ปีกซ้ายก็ได้ กองกลางฝั่งซ้ายก็ได้ กองกลางตัวรุกก็ได้ หรือจะเป็นปีกซ้าย และ รับผิดชอบเป็นกองกลางตัวตัดเกมได้ทั้งหมดครับมันเลยทำให้ตอนนี้เอ็ดดี้ฮาวทำงานได้ง่ายมากขึ้นเลย ในเวลาที่เขาต้องการแบบเฮ้ยนักเตะใครสักคนหนึ่งมาช่วยแดนกลาง พร้อมที่จะขยับขึ้นไปข้างหน้า โจลินตันอยู่ตรงนั้นให้กับเอ็ดดี้ฮาว แล้วมาตรฐานของเขานี่คือมาตรฐานดีตลอดเวลา ไม่มีนัดไหนเลยแหละครับที่เขาฟอร์มตกอย่างน่าเกลียด แล้ว stat เมื่อคืนนี้ก็เฉียบเช่นกันสำหรับโจลินตัน จับบอลทั้งหมด หกสิบหก ครั้ง ชนะลูกกลางอากาศได้ สาม ครั้ง สร้างโอกาสได้ สอง ครั้ง ออกบอลสำเร็จ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แท็กเกิลสำเร็จ สาม ครั้ง ตัดบอลสำคัญ หนึ่ง ครั้ง โอกาสยิงทั้งหมด สี่ ครั้ง และเป็นประตู หนึ่ง ครั้งครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกถ้าหากว่าตอนนี้แฟนชูนอาร์มี่ สนับสนุนแล้วเชียร์ให้จอลินตันเนี่ยติดทีมชาติบราซิลไปเตะฟุตบอลโลกในครั้งนี้ด้วย มีการเรียกร้องว่าถ้าหาก กุนซือบราซิลเนี่ยเรียกคูตินโญ่ติด โจลินตันฟอร์มแบบนี้เล่นได้หลากหลายตำแหน่งแบบนี้ก็ควรจะติดเช่นกัน ประเด็นข้อที่ห้านะครับมิสเตอร์สม่ำเสมอของชูนอาร์มี่ คนคนนั้นเขาชื่อว่ามิเกลอัลมิรอนครับหรือว่ามิกกี้ในฉายาที่ทูนอาร์มี่เขาตั้งให้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่มิเกลอัลมิรอนเล่นสนุกเปลี่ยนไปด้วยความ entertain และมี passion เกินร้อยในตอนที่เขาสามารถเรียกจุดโทษให้กับทาง นิวคาสเซิลได้เห็นไหมครับเขาจะหันหน้าไปหาแฟนบอลนิวคาสเซิลบนอัฒจันทร์เลยฝั่งหลังประตู แล้วดีใจมากดีใจไปพร้อมกับแฟนบอลทูนอาร์มี่มันเลยทำให้ ทีมนี้เปลี่ยนไปด้วยพลังบวกครับ คือเป็นการเชื่อมติดหรือว่า connect ระหว่างนักเตะกับแฟนบอลมันเลยทำให้นิวคาสเซิลเวลาที่เตะในบ้านโอ้โหเสียงกระหึ่มเหลือเกินเพราะว่าผู้เล่นคนที่สิบสองเนี่ยพร้อมที่จะส่งใจเชียร์ส่งแรงเชียร์ในทุกวินาที แล้วมิเกลอาร์มิรอนครับก็ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้นิวคาสเซิลตอนนี้ติดลมบนสูงเพราะว่า ในแต่ละเกมเขาจะมีชื่ออยู่บน scoreboard ครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกง่ายหรือว่าลูกยากแต่ครั้งล่าสุดลูกยากและยิงสุดสวยด้วย ตัดเข้าซ้ายโอ้โหแล้วยิงโค้งแบบโอ้โหงดงามครับนั่นเท่ากับว่าในหกเกมที่นิวคาสเซิลชนะไปห้าในเดือนตุลาคมมีแค่เกมเดียวเท่านั้นครับที่มิเกลอาร์มิรอน คลำเป้าไม่เจอนั่นคือเกมเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกนั้น ทำประตูได้ทุกเกมครับเจอกับฟูลแลมที่ถล่มไปยิงไปสองเจอเบรนท์ฟอร์ดถล่มไป ห้าหนึ่ง ยิงไปหนึ่งชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ชนะสเปอร์ สองหนึ่ง แล้วมาถล่มชนะวิลล่าก็ยิงไปทีมละหนึ่งตอนนี้หกนัดหลังสุดยิงไปหกประตู เหมาะสมหรือไม่สำหรับการเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยม แห่งเดือนตุลาคมของพรีเมียร์ลีกครับและประเด็นข้อที่หกสำคัญเหมือนกันครับ คือนิวคาสเซิลทีมนี้มีผู้นำที่เป็นธรรมชาติหลายคน อันนิกโป๊ปชัดเจนนะครับเป็นผู้พิทักษ์ ลูกอันตรายอยู่สองเสาผ่านเขายากมากถ้าคุณไม่เจ๋งจริงไม่คมจริงนะฮะรวมถึงคู่เซนเตอร์นำโดยสเวนบอตแมนหรือว่าจะเป็นทางแดนเบิร์นแบ็กซ้ายร่างโย่งก็ทำให้ทีมเนี่ยมีความแข็งแกร่งในเกมรับครีแอนชิปเปียไม่ละเลยในเรื่องของการเล่นเกมรับแต่ยังเติมเกมบุก ไปข้างหน้าด้วยนะครับเล่นกับมิเกลอาเมรอนมีการเล่นชิ่ง หนึ่งสอง นะครับวิ่งสอด overlap และตักบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมในการเข้าทำและคนอื่นๆอีกมากมายแต่คนหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคือบรูโน่ กิมาไรส์ครับบรูโน่ กิมาไรส์เนี่ยเป็นกองกลางที่บอกเลยนะครับว่าตอนนี้คุณภาพสุดๆครับเป็นนักเตะที่นิวคาสเซิลขาดไม่ได้จริงๆ ขาดแล้วอาจจะขาดใจ เพราะทุกเกมที่บรูโน่ กิมาไรส์คุมจังหวะเกมให้กับทีมนั้น บอกเลยว่าเนียบมากไม่ว่าจะเป็นการเซตเกมจากแดนกลางขึ้นไปข้างหน้าหรือการเปลี่ยนถ่ายจากรับไปสู่รุก เขา ทำมาได้ดีทั้งหมดเลยการจ่ายบอลของเขามีความชัดเจนและมีเป้าหมายและ stat มันก็ตอกย้ำว่าบรูโน่ กิมาไรส์เนี่ยสำคัญสำหรับนิวคาสเซิลมากน้อยเพียงใด stat ของนิวคาสเซิลในยามที่ไม่มีบรูโน่ กิมาไรส์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับชนะเจ็ดเสมอสิบสามแพ้สิบสามเปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด แต่ในเวลาที่นิวคาสเซิลมีบรูโน่ กิมาไรส์ออกสตาร์ทตั้งแต่วินาทีแรกชนะสิบสามเสมอสี่และแพ้สี่เปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ที่หกสิบสองครับ นี่แหละครับคือผู้นำของทีมบรูโน่ กิมาไรส์ครับ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้สิ่งที่เป๊ปเขาพูดเอาไว้ว่า นิวคาสเซิลทีมนี้กล้าหาญมาก เป็นทีมที่มีคุณภาพเป็นทีมที่ดูกลมกล่อมและก็ลงตัวที่สุดอีกทีมหนึ่งเลยของพรีเมียร์ลีก แล้วก้าวเข้าสู่ในการเป็นผู้ท้าชิงของแมนซิตี้เต็มตัวแล้วด้วย ไม่รู้แหละว่าทุกคนคิดว่าเฮ้ยมันเร็วเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าดูตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมล่าสุดมันชัด ว่านิวคาสเซิลพร้อมที่จะเดินหน้าอย่างมั่นคง ตอนนี้แฟนบอลนิวคาสเซิลก็เสพความสุขไปเรื่อยๆครับ มันคือสิ่งที่คุณคู่ควรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ในยุคของมาร์คแอตลีย์โอ้โห อมทุกข์มานานมากมันถึงเวลาปลดปล่อยครับแล้วมันปลดปล่อยตั้งแต่ในช่วงครึ่งซีซั่นที่ผ่านมาจนกระทั่งในช่วงแรกของซีซั่นนี้ มันคือปีทองของแฟนบอลนิวคาสเซิลเลยครับดังนั้นก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลนิวคาสเซิลที่คุณมี ช่วงเวลาแห่งความสุขครับแล้วผมก็เชื่อว่านิวคาสเซิลจะเดินหน้าต่อไปเรื่อยแบบนี้ส่วนจะไปสุดทางด้วยตำแหน่งแชมป์หรือจะเป็น top four หรือเปล่าเนี่ยความสม่ำเสมอเท่านั้นที่จะเป็นตัวคำตอบแต่ตอนนี้สัญญาณมันบวกเหลือเกินครับที่มันจะเป็นแบบนั้น นั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ